รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับ ทุกวันเสาร์5ทุ่มแบบนี้นะครับ ก็มาพบเรื่องรถที่ทุกคนต้องรู้ไปกับผมนะครับณัฐเทพ เผ่าจินดารับหน้าที่ดำเนินรายการครับ ในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้นะครับ ทางบก.หน่อยครับ คุณภูนาถ เผ่าจินดาเขาได้นำเจ้า Mazda CX-30 ไปสนาม Grand Prix Motor Park กันนะครับ ไปดูครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นของเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์นั่นคือของคุณประจิมเอี่ยมลำเนานั่นเองนะครับ ทั้งสถานที่ที่กว้างขวางมีสนามทดสอบรถไปยันสนามกอล์ฟเลย แต่รายละเอียดอื่นๆครับ ติดตามรับชมกันครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ MG สร้างกระแสว้าวอีกแล้วนะครับ กับเตรียมการเปิดตัว MG5 ใหม่ 20 กรกฎาคมผมมีรีวิวนะครับรถจริงเต็มๆคัน ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไปดูกันครับว่ารายละเอียดของรถคันนี้จะเป็นเช่นไรครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ที่ถูกต้องนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวพื้นฐานตรงนี้หลายๆคนรู้แล้ว แต่ว่าความถูกต้องนั้นเป็นยังไง เรามีคำอธิบายให้ครับ และเรื่องราวทั้งหมดในรายการ Auto Motor Thailand นะครับ รอท่านผู้ชมอยู่หลังโฆษณาครับ
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันครับไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ครับไปอำเภอบ่อพลอยนะครับแน่นอนครับเป้าหมายของเราก็คือที่กังปีกอล์ฟคลับหรือกังปีมอเตอร์สปอร์ตพาร์คเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยมีความน่าสนใจมีกิจกรรมหลากหลายให้ทำมากมายเลยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มามากมายเลยแน่นอนครับกังปีกอล์ฟคลับก็จะไปเล่นกอล์ฟด้วยแล้วก็ไปกางเต็นท์ด้วยนะฮะวันนี้โอ้โหเตรียมอุปกรณ์มามากมายวันนี้ผมก็มีแขก VIP มาร่วมด้วยหลายท่านเลยนะครับผมก็จะไปกับรถคันนี้นะครับ Mazda CX-30 เนี่ยนะครับซึ่งก็ คงจะพาเราไปได้สบายๆแล้วครับสัมภาระเยอะแยะมากมายขนาดนี้และเดี๋ยวยังต้องไปรับอีกท่านหนึ่งเนี่ยครับระหว่างเดินทาง ไป พร้อมมาก อ่ะนี่แหละครับผมมากับพี่เปียกครับชวนกันไปเล่นกอล์ฟที่สนามกลางปีกอล์ฟคลับเนี่ยนะฮะนอกจากชวนไปแล้วเนี่ยยังให้ทำหน้าที่ขับรถให้ด้วย <laughs>
ครับ
ใช้งานกันเต็มที่เลยนะฮะเป็นไงบ้างครับพี่เปียก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามากับ CX-30 เนี่ยนะฮะ
CX-30 ครับ ครับ ก็ขับดีนะพี่หน่อยใช้ได้เลย
ครับ
มีความคล่องตัวดีในช่วงไอการจราจรที่ค่อนข้างติดเมื่อกี้ที่เราผ่านมา
เราใช้เส้นทางเนี่ยจากกรุงเทพไปมาถึงสนามกอล์ฟกลางปีที่บ่อพลอยกาญจนบุรีเนี่ยประมาณ160กิโลอ่ะผมว่าประมาณนั้นนะขับสะดวกนะฮะ
อ่าฮะ สะดวกมากฮะ
ไม่งั้นคงไม่ได้รางวัล Car of the Year ของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์รถจักรยานยนต์ไทยนะ
อืม ครับ ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
เมื่อปีที่แล้วนี่เองนี่ใช่ไหมหมาดๆเลยอ่าฮะ
ล่าสุดเลยล่าสุดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการการันตีด้วยนะ
อ่า
ก็นี่แหละครับเราก็สะดวกสบายวันนี้เนี่ย กังปีกอล์ฟคลับเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะสนามกอล์ฟที่สวย แล้วก็ท้าทายนะกอล์ฟมากนะ
ครับ
วันนี้กังปีมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น tourist attraction อันหนึ่งของกาญจนบุรีก็ได้ว่าได้นะพี่เปียก
ใช่ฮะฮะใช่
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟอย่างเดียว
ครับ
เรายังจะไป
กางเต็นท์ใช่ไหม <laughs> เออกางเต็นท์
มี กางเต็นท์เป็นจุดกางเต็นท์ด้วยอันนี้เรียกว่า in trend เลยนะชั่วโมงนี้นักขับรถเนี่ยโอ้โหจะหาช่องทางที่จะไป
อ่าฮะ
กางเต็นท์กันที่ต่างๆเขาว่าที่กลางปีกอล์ฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็ยังมีสนามออฟโรด
อ่า
ให้ได้ไป ทดสอบสมรรถนะของรถหรือแม้แต่จะไปอยากจะไปขับรถในสภาพพิเศษพิเศษ
อืม
ในสภาพออฟโรดเนี่ย
ครับ
ก็มีเส้นทางออฟโรดที่น่าสนใจ
แล้วก็มีไอ้คาเฮสที่
อ๋อ
นั่นนะที่ทางคุณปาจีนได้ทำขึ้นมาใหม่
ใช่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  อ่า
อ่า
เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นประติมากรรมขั้นโอ้โหสุดยอดเลยนะ
สุดยอดมากๆนะ
เราเคยได้ยินสโตนเฮนจ์ที่อังกฤษใช่ไหม
อ่า
แต่ว่านี่เป็นคาร์เฮนจ์
ครับ
แล้วก็เป็นไอเดียของบรรเจิดมากๆเลยนะของอาปาจินเขาเนี่ย
ครับ
ทำเป็นแห่งแรกในเมืองไทย
ที่แรกในประเทศไทยใช่
ที่แรกในประเทศไทยไม่ที่แรกของโลกเลยเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะนะอืม
อ่า น่าสนใจฮะเขาเอารถเนี่ยมาทำเป็น คล้ายๆคล้ายๆ Stonehenge อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะเรียงรายก็โหใครไปใครมานี่ต้องไปดู
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
นะฮะอันนี้ก็ปล่อยพี่เปียกขับผมก็นั่งชิวๆไปสบายๆนะ
เดี๋ยวจะขอหลับสักงีบ
เออ
<laughs> เออ
หลับไม่ได้เพราะว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยพี่เปียกเขามีระบบที่เรียกว่า Mazda iActive Sense
อ่าฮะ
ที่จะมาช่วยเราในการขับในการขับ ประคองรถอย่างเช่นถ้าออกข้างรถออกข้างไปเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือน
สัญญาณดังเตือนมาเดี๋ยวลองดูไหม <laughs> เออ
อ่า ไม่เตือนเปล่าๆเขามีการช่วยขับด้วยนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้มากมาย
นี่พวงมาลัยก็สวยนะกระชับครับ
นะ อืม
ใช้ได้เลย
อ่า เอาละครับแต่คนที่จะพักเนี่ยผมนะ
อ่า <laughs> นอนได้นะห้องโดยสารก็กว้างมาก
โอ้โหนี่
ข้างหลังถุงกอล์ฟนี่
เราถุงกอล์ฟมาเนี่ยสองคนเนี่ยมีถุงกอล์ฟมาสองใบนะฮะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เต็นท์อะไรต่างๆอีกโอ้โหยังมีพื้นที่เหลือสบายๆเลย
<laughs> อ่า อ่า
นะฮะเอาละครับตอนนี้ผมสบายๆไปก่อนเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงฮะไม่ไกล
อ่าแป๊บเดียว
ครับ เอาละครับ มาถึงแล้วครับ กังปีกอล์ฟคลับโอ้โห สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะได้เห็นก็คือทางฝั่งขวามือของประตูทางเข้าเนี่ยนะฮะ คาเฮนส์ประติมากรรมที่ถือว่าสุดยอดนะแห่งเดียวในเมืองไทยอันนี้ต้อนรับทุกคนเลยเป็นเรียกว่าแห่งแรกในประเทศไทยในเอเชียหรือของโลกก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆมันเป็นประติมากรรมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูข้างในว่าจะมีกิจกรรมหลากหลายที่เราจะได้พบในกังปีกอล์ฟคลับครับ ประติมากรรมคาเฮนจ์ที่ต้อนรับเราตั้งแต่บริเวณพื้นที่ด้านหน้าของกลางปีกอล์ฟคลับนี้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่น่าสนใจอย่างมากเป็นผลงานศิลปะที่เลียนล้อไปกับสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษนี่เป็นไอเดียศิลปะที่เปลี่ยนจากก้อนหินมาเป็นรถยนต์จัดวางเรียงรายในรูปแบบเดียวกันได้อย่างมหัศจรรย์ซึ่งนั่นเป็นงานศิลปะที่บรรเจิดขึ้นจากความคิดของดร.ประจินเอี่ยมลำเนาเจ้าของตำนานมอเตอร์โชว์เมืองไทยและเป็นผู้ที่เนรมิตพื้นที่เหมืองเก่ากว่า 3,000 ไร่แห่งนี้ขึ้นมาเป็นกลางปีกอล์ฟคลับสนามกอล์ฟมาตรฐาน 18 หลุมที่สวยและท้าทายที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและพัฒนาต่อไปถึงกลางปีมอเตอร์พาร์คสนามทดสอบรถยนต์ออฟโรดที่ได้มาตรฐานมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยเปิดเป็นทั้งสนามแข่งขันออฟโรดทดสอบรถไปจนถึงกิจกรรมสันทนาการต่างๆรวมถึงจุดกางเต็นท์ที่เรามาร่วมสัมผัสบรรยากาศชิลๆกันในโอกาสนี้ด้วยก่อนอื่นไปลุยกันกับภารกิจออฟโรดเลยครับครั้งนี้มี VIP อีกท่านหนึ่งมาร่วมทำภารกิจนั่นก็คือคุณวัชระเลืองมาลัยนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับ ทำหน้าที่สำรวจสนามทดสอบรถยนต์ออฟโรดที่จำลองอุปสรรคจากธรรมชาติและเลียนแบบเส้นทางต่างๆที่ทุรกันดารเนรมิตมาเป็นสนามทดสอบรถออฟโรดและผู้ขับขี่เต็มรูปแบบเป็นการจำลองอุปสรรคต่างๆทั้งหมด 10 station ด้วยกัน อาทิหลุมสลับบ่อโคลนเนินเอียงเนินชันบ่อน้ำเป็นต้น ภารกิจนี้นายกตุ้ยของเราใช้รถ All New Mazda BT50 ปิกอัพตัวหล่อที่ออกแบบภายใต้ปรัชญาโคโดดีไซน์เน้นที่รูปลักษณ์ทันสมัยแต่สามารถใช้งานได้ทุกโอกาสตามแนวคิด Build of Dress and Jeans คือใช้งานได้ทั้งแบบรถยนต์นั่งในเมืองและการลุยหนักพกพาขุมพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 3 ลิตร 190 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 450 นิวตันเมตรขับเคลื่อน 4 ล้อทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดผ่านภารกิจออฟโรดไปได้อย่างสนุกสนานและท้าทายเป็นอย่างยิ่งต้องขอบคุณนายกวชิระเลืองมาลัยนะครับที่สามารถโชว์เดี่ยวให้เราได้ชมในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสดีเช่นเดียวกันในท่ามกลางบรรยากาศสนามออฟโรดจุดกางเต็นท์ของเราในครั้งนี้ยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากดร.ประจินเอี่ยมลำเนาเจ้าของพื้นที่อีกด้วยครับ
กลางปีมอเตอร์พาร์คนะครับ ก็คงจะเป็นศูนย์กลาง สำหรับผู้ที่นิยมออฟโรดและ adventure ทั้งหลายแหล่และผู้ที่ชอบ outdoor ใช่ไหมกางเต็นท์นี่ก็ ถ้าจะมาใช้ก็มาใช้ที่นี่นะครับ ซึ่งเราเปิดบริการให้กับทุกๆท่านด้วยไมตรีจิตและมิตรภาพนะครับก็ขอเชิญเลยที่นี่นะครับแล้วเรายังมีสนามกอล์ฟ กังปีกอล์ฟคลับอยู่ภายใน นะครับ เรามีโรงแรมมีอะไรนะครับ ก็ได้หลายรูปแบบแต่ ถ้าท่านจะมากางเต็นท์นี่เราก็ยินดีนะครับ มีน้ำมีไฟมีห้องน้ำครบถ้วนบริการให้ท่านครับเชิญครับ
ภารกิจสุดท้ายแล้วครับสำหรับกอล์ฟกลางปีครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลุม3พา3ก็เป็นอีกหนึ่งใน signature hole ของที่กลางปีกอล์ฟนี่นะครับหลุมนี้เนี่ยนี่นะฮะระยะประมาณ120ประมาณ120นะฮะก็ ช็อตนี้เนี่ยจะต้องตีไปให้ออกทางขวานิดนึงนะมันจะได้ไหลลง ก็สวยงามฮะสวยงามหลุมนี้เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าผมจะปิดภารกิจกับหลุมนี้อย่างไงนะครับ เลข9มาลองดู โอ้โห สวยงามมากครับ พาแน่นอน เอาละครับเราก็ปิดภารกิจสำหรับกลางปีกอล์ฟคลับที่พาทุกชมมาเที่ยวกันนะครับกับ สนามกอล์ฟสวยๆหลังจากที่ไปโอ้หลายๆกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะฮะไปแล้วหลุมนี้ผมพาแน่นอน
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์ในโลกใหม่นะครับในวิถี New Normal นะครับสวมหน้ากากรักษาระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆที่สำคัญสำหรับใครที่มีการฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ฉีดก็เตรียมตัวฉีดให้ครบกันนะครับเราจะได้เข้าสู่การป้องกันอย่างเข้มงวดต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราวของวันนี้เนี่ยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับรถยนต์ Ford นะครับเขาฉลองครบรอบ 25 ปีสำหรับดำเนินกิจการในเมืองไทยนะครับผมพาท่านผู้ชมเข้าสตูดิโอไปดูรถใหม่ 2 คันนะครับนั่นก็คือ Ford ตัวเตี้ยพันซิ่งนะครับซึ่งเขามีชื่อเรียกของเขาว่า XL Street Special Edition นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเรารู้จักกันแล้วนั่นก็คือ Raptor X ครับ2คันนี้ต้องบอกว่ามันจ้าบสุดๆเลยไปชมครับ เราจะไปเริ่มต้นเดือนที่คันแรกเลยครับ Ford Ranger XL Street Special Edition นี่นะครับคันนี้เนี่ยถอด DNA มาจากรถในทีมแข่งของ Ford Racing ประเทศไทยนะครับซึ่งก็ลงสนามแข่งไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาอย่างมากนะครับ1ก็คือความสวย 2 ก็คือความแรงนะครับและวันนี้ก็ ออกมาในลูกของ การเฉลิมฉลอง 25 ปีครั้งนี้เนี่ยก็ถ่ายทอดแบบออกมานะครับเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่ออย่างนี้เด่นของเขาเนี่ยนะครับก็คือเอา Ford Ranger นะครับรุ่น 2.2 ลิตร 160 แรงม้าเนี่ยนะครับมาตกแต่งใหม่นะฮะตกแต่งใหม่ยังไงครับก็คือแน่นอนครับภายนอกเนี่ยลวดลายของสติ๊กเกอร์นี่ก็ถอดมาจากรถของ ทีมแข่งนั่นเองนะครับเราจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนที่มีการถ่ายทอด DNA จาก Ford Performance นะครับนั่นก็คือสติ๊กเกอร์แถบยาวเนี่ยนะครับจากหน้าไปจรดท้ายเลยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Performance เลยนะครับเรียกว่าถ้าเป็นรถที่ดุดันเนี่ยนะเขาจะใช้สติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ยาวไปตลอดแนวเห็นความสวยงามเห็นความบึกบึนเห็นความสปอร์ตในชัดเจนนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะ FORD Ford นะครับอันนี้เราเห็นใน Raptor เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าสวยงามเลยที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ ล้ออัลลอยลายใหม่เนี่ยนะครับรมดำขนาด 16 นิ้วแหมมันทำให้ดูแล้ว รู้สึก exciting ขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็เรียกว่ามันทีเดียวนะครับสำหรับสไตล์ดูจากข้างนอกก็สุดๆแล้วนะฮะและเพื่อให้รถคันนี้เนี่ยมันเรียกว่าสปอร์ตอย่างเต็มที่นะครับเขาก็ใช้เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิด นี่นะครับในสไตล์ของ Ford Ranger เขาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับภายในห้องโดยสารนะครับถึงแม้จะเป็นรูปแบบในความเป็นสปอร์ตแต่ว่าอำนวยความสะดวกนี่ก็จัดเต็มมาให้อย่างเต็มที่นะครับนี่นะฮะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับก็เรียกว่าครบเครื่องครบครันในสไตล์ของ Ford Ranger กันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ รถ Performance Car ของ ตระกูล Ranger นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกว่ายอดนิยมกันเลยทีเดียวนะครับ Raptor มาในรูปแบบใหม่นะครับที่มีคำว่า X ต่อท้ายมานะครับก็มีการเพิ่มเติมตกแต่งนะครับเป็นการตกแต่งแบบว่าเปลี่ยนที่น่าสนใจในหลายจุดด้วยกันนะครับเราไปดูกันนะมีอะไรบ้าง แน่นอนครับจากภายนอกนี่ที่เห็นโดดเด่นขึ้นมาเลยก็คือ strip ตรงกลางเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ DNA ของ Ford Performance ของเขานะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีเรียกว่าเป็นกิมมิคนิดๆนะฮะเราจะเห็นที่ด้านล่างหูจูงเขาเนี่ยคราวนี้เขาจัดเป็นสีแดงแม่สวยสดงดงามแล้วก็มันดู สนุกสนานขึ้นมาทันทีนะครับล้ออลอยยังคงเป็น 17 นิ้วเช่นเดิมนะครับด้านข้างจะเห็นว่ามีแถบสติกเกอร์นี่นะครับแถบใหญ่เลยทีเดียวนะครับ พาดยาวตลอดด้านข้างแนวนะครับนอกจากนั้นแล้วซุ้มล้อเนี่ยนะครับก็รมดำ กระจกมองข้าง มือจับประตูนะครับแล้วก็ roll bar ขนาดใหญ่สีดำนะที่น่าสนใจนะแล้วก็บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงถึงแม้จะเล็กน้อยแต่มันดูตื่นเต้นนะฮะเพราะเดินเส้นสีแดงขึ้นมานะตลอดเหมือนครับแนวข้างที่ เบาะนั่งที่พวงมาลัยนะครับที่คอนโซลต่างๆพวกนี้ทั้งหมดนี่ก็จะเดินด้ายสีแดงคู่ไปตลอดแนวนี่นะครับสำหรับ Ranger Raptor X เนี่ยนะครับก็เปิดตัวที่ราคา 1,729,000 บาทนะครับก็เรียกว่า คุ้มค่านะฮะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ Raptor มีมาให้เนี่ยต้องบอกว่าเกินกว่าราคาของตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับ และอีกคันหนึ่งเป็นหน้าที่ของบก.จุ๊บพาไปชมกันครับเป็น MG5 นะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ
วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นรูปแบบของ Sneak Preview อีกแล้วกับรถยนต์จากค่าย MG ครับสำหรับ All New MG5 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่สัดส่วนของตัวรถครับต้องบอกว่า MG5 ตัวนี้ถือว่าอยู่ในคลาสของ C segment ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่เนี่ยเทียบเท่าไซส์เดียวกับ Mazda 3 เลย รูปแบบของตัวรถมาในรูปแบบของสปอร์ต คูเป้ซีดานนะครับ ลักษณะท้ายเป็นท้ายลาดแล้วก็ ข้างหน้า ชุดกระจังหน้านะครับ ก็เขาใช้วัสดุสีดำเป็น piano black แล้วก็ให้ความแวววาว พอสมควรเลยมันดูแบบขับให้อารมณ์แบบคันนี้มันดูแบบ feeling sport นะฮะ ไฟ ชุดไฟเป็น LED รอบคันครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถทุกรุ่นรวมถึง ซันรูฟที่หลังคาด้วยอันนี้ MG ให้มาทุกรุ่นเลยนะครับชุดไฟท้ายครับเป็นรูปแบบของ LED อย่างที่บอกไว้ครับคันนี้เป็น LED รอบๆคันนะครับตัวกันชนนะครับจะมีการติดตั้ง เซ็นเซอร์มาแล้วก็ ด้านใต้ชุดท่อไอเสียทำเป็นแบบคู่ฮะแต่ก็ไม่ได้ออกทั้งสองฝั่งนะครับผม โอ้โหภายใน กว้างขวางใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยหุ้มหนัง สีดำตัดกับสีแดงเลือดหมู เบาะนั่งต้องบอกไว้ก่อนว่า ในส่วนของรุ่นท็อปนะครับ รถ MG5 ใหม่เนี่ยมีสีทั้งหมด6สีด้วยกัน5สีเบาะนั่งภายในจะเป็นดำแดงเลือดหมูแบบนี้แต่1สีสำหรับตัวรถสีเหลืองนะครับ จะมีการคลิปในเรื่องของด้ายที่แตกต่างกันออกไปพิเศษเฉพาะสีเดียวเลยก็ทาง MG ก็บอกว่าสีเหลืองเนี่ยมันดูสปอร์ตที่สุดก็เลยให้ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้กับรถสีเหลืองคันเดียวเท่านั้นครับฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้ในรถคันนี้นะครับกล้องรอบคันมีมาให้ Rear Cross Traffic Alert มีมาให้นะครับมี ส่วนเตือนนะครับการชนจากข้างหลังมี Blind Spot มาให้มีเตือนออกนอกช่องทางมาให้แต่แค่เตือนนะครับไม่ได้ดึงกลับเป็นเสียงเตือนมา cruise control มีมาให้ไม่ถึงขั้น Adaptive Cruise Control นะครับ เครื่องยนต์ครับเป็น เครื่องยนต์ที่ใช้ใน ZS นะครับ 1.5 ลิตร 114 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบส่งพลังที่เป็น CVT นะแต่ว่าพอใช้ฟังก์ชันบวกลบในตำแหน่งเกียร์เนี่ยซอยได้เป็น 8 speed เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีการ พัฒนาขึ้นมาใหม่มีความต่อเนื่องการใช้งานได้มากขึ้นก็ยังบอกไม่ได้ว่าต่อเนื่องดีกว่า ZS ที่เคยลองขับ ขนาดไหนนะครับไว้มีโอกาสลองขับแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกที ราคาจำหน่าย ของ All New MG5 นั้นนะครับจะเปิดราคาจำหน่าย 20 กรกฎาคมนะครับ คาดเดาไว้ว่ารุ่นท็อปนะสำหรับผมเองนะ 800,000 กลางๆ 850,000 ไม่น่าเกินนี้นะครับผมแต่ออกมาเป็นยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีครับ 20 กรกฎาคมนี้นะครับเปิดราคาจำหน่าย All New MG5 Sport Coupe Sedan รุ่นล่าสุดจาก MG ครับ
สัปดาห์นี้เต็มอิ่มกับรถใหม่ที่เรานำเสนอเลยนะครับล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.autoworldthailand.com นะครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้ครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
รู้ก่อนขับกับ Isuzu ตอนพ่วงแบตเตอรี่ให้ปลอดภัย ผู้ใช้รถทุกคนล้วนเคยประสบกับปัญหารถสตาร์ทไม่ติด อาจเกิดขึ้นเพราะแบตเตอรี่ไม่มีไฟ หรือแบตเตอรี่เสื่อมหมดอายุการใช้งาน ซึ่งวิธีการที่จะทำให้รถสตาร์ทติดได้ นั่นคือการพ่วงแบตเตอรี่ แต่จะมีสักกี่คนที่พ่วงสายแบตเตอรี่ได้ถูกต้องและปลอดภัย รู้ก่อนขับกับ Isuzu วันนี้จะมีวิธีการพ่วงแบตเตอรี่ที่ถูกต้องมาแนะนำกันครับ ควรใช้สายพ่วงแบบไหน ขณะที่พ่วงแบตเตอรี่จะมีการไหลของกระแสไฟฟ้าในปริมาณที่มาก หากสายพ่วงมีขนาดเล็ก กระแสไฟที่ไหลผ่านอาจจะไม่เพียงพอ และสายพ่วงขนาดเล็กอาจจะทนความร้อนไม่ไหว และเกิดการลุกไหม้ได้ เราจึงควรเลือกใช้สายพ่วงที่มีสายขนาดใหญ่มากหน่อย ส่วนหัวหนีบก็ต้องแข็งแรงไม่บิดงอง่าย และควรเป็นสายพ่วงที่แยกออกจากกันเด็ดขาด จะสะดวกต่อการใช้งานมากกว่าแบบที่เป็นสายคู่ติดกัน พ่วงแบตเตอรี่ให้ปลอดภัย สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงคือการนำรถทั้งสองคันมาจอดเทียบกันเพื่อพ่วงสาย จะต้องได้ระยะห่างระหว่างแบตเตอรี่ของรถทั้งสองคันที่เหมาะสม ไม่ห่างกันจนสายพ่วงตึงเกินไป ก่อนพ่วงสายควรดับเครื่องยนต์และปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมด จากนั้นให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ นำสายพ่วงสีแดงมาหนีบที่ขั้วบวกของรถที่แบตเตอรี่หมด นำตัวหนีบสายพ่วงสีแดงอีกด้านไปหนีบกับขั้วบวกของรถที่มาช่วยเหลือ นำสายพ่วงสีดำมาหนีบที่ขั้วลบของรถที่มาช่วยเหลือ นำตัวหนีบสายพ่วงสีดำอีกด้านไปหนีบที่เหล็กโครงรถ เช่นน็อตยึดหัวโช้คหรือโครงเหล็กด้านหน้าเป็นต้น ไม่ควรหนีบไปกับขั้วลบของแบตเตอรี่ในรถที่แบตเตอรี่หมดโดยตรง เพราะอาจมีกระแสไฟวิ่งเข้าไปมากเกินไป หรือเกิดการช็อตที่ขั้วแบตเตอรี่ จนฟิวส์ในตัวรถบางตัวขาดได้ เมื่อหนีบสายพ่วงทั้งสองคันแน่นหนาดีแล้ว ให้สตาร์ทรถคันที่มาช่วยเหลือทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นจึงสตาร์ทรถคันที่แบตเตอรี่หมดเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถอดสายพ่วงให้ถูกต้อง เมื่อรถที่แบตเตอรี่หมดสตาร์ทรถติดแล้ว การจะถอดสายพ่วงออกก็ต้องมีขั้นตอนที่ถูกต้องเช่นกัน โดยถอดสายพ่วงออกย้อนตามลำดับก่อนหน้าดังนี้ ถอดสายพ่วงสีดำออกจากโครงเหล็กในรถที่แบตเตอรี่หมด ถอดสายพ่วงสีดำออกจากขั้วลบในรถที่มาช่วยเหลือ ถอดสายพ่วงสีแดงออกจากขั้วบวกในรถที่มาช่วยเหลือ และถอดสายพ่วงสีแดงออกจากขั้วบวกในรถที่แบตเตอรี่หมด ข้อควรระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดในขณะที่พ่วงแบตเตอรี่ก็คืออย่าให้สายด้านตัวหนีบทั้งสองขั้วสัมผัสกันโดยเด็ดขาดอาจทำให้เกิดการลัดวงจรและอาจสร้างความเสียหายกับฟิวส์หรืออุปกรณ์อื่นๆในรถยนต์ของคุณได้ ข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกแจ้งปิดการให้บริการงานด้านทะเบียนและใบอนุญาตขับรถของสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 จตุจักรตั้งแต่วันที่ 2-15 กรกฎาคม 2564 โดยจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป ทิ้งท้ายกันเช่นเคยมาช่วยกันลดความเสี่ยงเลี่ยงโควิดเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ
และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจครับ All New MG5 จะเปิดตัวราคาที่เท่าไหร่นั้นนะครับ Auto Motor Thailand เตรียมนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ หากท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือ Facebook Fanpage Auto Motor Thailand และเว็บไซต์ Auto World Thailand ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์5 ทุ่มเวลาเดิมกับ Auto Motor Thailand ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยเอาไปทำอะไรกินน่ะพวกสารกาบ้า